ดีครับเพื่อนๆครับเช้าวันพุธที่หกนะครับ ก็เป็นอีกวันนึงนะครับเป็นวันที่สามนะครับของการแพ็คนะครับไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับจัดส่งให้เพื่อนๆที่จองมัดจำนะฮะ ล่วงหน้าไผ่รวกหวานของไร่เรานะครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหานะครับเมื่อวานเรา จบไปที่ถึงลำดับที่หกสิบห้านะครับหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็เป็นลำดับที่หกสิบหกนะครับถึงลำดับที่ แปดสิบหกนะครับ ตอนนี้กำลังแพ็คนะฮะก็ เป็นเช้าวันที่สิบหก กันยายนนะครับเป็นวันหวยออกนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่รักในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ขอให้ถูกขอให้รวยทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ลายเสือนะฮะ อันนี้ก็ทีมงานเดิมนะครับคุณนิ่มนะคุณแดงมาช่วยนะครับ แล้วก็มีลูกชายสุดหล่อนะครับมานั่งบูบู บูบูยิ้มหน่อยแล้วไปแล้วครับบูบูไปแล้ว <laughs> ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการแพ็คจัดส่งไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับก็ จัดส่งนะครับก็ วันจันทร์ ถึงวันพุธนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ ในลำดับที่หกสิบห้านะครับถึงแปดสิบหกนะครับก็ เตรียมนะครับ พื้นที่ไว้เลยนะครับก็ภาคอีสานนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันถึงนะครับก็เพื่อนๆที่ ลำดับต้นๆก็หลายท่านก็ได้รับไผ่รวกหวานนะครับตอนนี้ก็ทักทายใน inbox เข้ามาเยอะนะครับ นะครับลูกชายสุดหล่อบูบู บูบูยิ้มหน่อยเร็ว <laughs> ครับก็ ทักทายยามเช้านะครับ คิดว่า ช่วงบ่ายนะครับก็น่าจะ ได้จัดส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่รวกหวานนะครับแบบเง่าฝังปลูกนะครับ อันนี้จะเป็นเง่าชำถุงนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้วันที่สามนะครับก็คือเป็นวันพุธ ที่สิบหกกันยายนนะครับเป็นล็อตที่ ล็อตที่สี่นะครับชุดที่สามนะครับที่เราจัดส่งให้ลูกค้านะครับที่สั่งจองล่วงหน้าไร่เราตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาครับวันนี้เราจัดส่งไป ทั้งหมดยี่สิบแปดกล่องนะครับก็จะมีทั่วทุกภาคครับอีสานกลางตะวันออกภาคใต้ภาคเหนือนะครับก็ลำดับที่หกสิบหกครับถึงแปดสิบแปดครับก็ยี่สิบแปดกล่องครับวันนี้ครับก็ไร่เรานะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ไว้ใจ ในไผ่รวกหวานไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับก็ ต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้เป็นวันที่เราจัดส่งนะครับแล้วเราจะจัดส่งอีกหนึ่งล็อตนะครับในวันที่สิบเจ็ดตุลานะครับจะเป็นชุดที่สี่ ล็อตที่สี่ล็อตสุดท้ายของปีนี้นะครับก็ จะจัดส่งวันที่เจ็ดครับเพื่อนๆที่สั่งจองเอาไว้นะครับในตั้งแต่ลำดับที่แปดสิบเก้าถึงลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดรอรับได้เลยนะครับวันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เราต้องขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ